สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับมั่วมั่ว channel วันนี้มั่วมั่ว channel พามากินอาหารอินเดียนี่ที่ร้าน Masala Twist ร้าน Masala Twist นะทุกคนอยู่พัทยา อยู่ตรงจอมเทียนสาย2นี่ร้าน Masala Twist ใครที่อยากกินอาหารอินเดียหรือลองหรือเอ้ยฉันอยากกินอาหารอินเดีย แนะนำร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เขาทำอาหารอินเดียที่ถูกปากคนไทยมาก แล้วราคาคือจับต้องได้ เนี่ยร้านก็จะอยู่ตรงข้ามเนี่ยเห็นไหม คือตรงนู้นนะจะเป็น ตลาด ร่มโพนะ ร้านก็จะนี่ หรือถ้าใครหาไม่เจอนี่ เขียนตามนี้ได้เลย Masala Twist Restaurant ขึ้นแน่นอนเบอร์หนึ่งของพัทยา ลองมากินกันดู โอเค เดี๋ยววันนี้ยังไง คลิปจะเป็นยังไง รอติดตามแล้วไอจะสอนวิธีการกินอาหารอินเดียด้วย เออ ใครยังไม่เคยกินมาดูคลิปนี้ดูให้จบนะ อย่าเปลี่ยนไปไหนดูให้จบ ไปลุย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เมนูเรียบร้อยแล้วนะ เมนูก็จะเป็นแบบนี้เป็นหนังสือ ก็ จะเลือกเมนูโอเค เดี๋ยวเราขอไปเลือกเมนูกันก่อน แล้วเราจะมาสั่งไป एक butter chicken, एक chicken masala, tikka masala और एक शाही पनीर, एक पानी पूरी, एक गार्लिक नान और एक बासमती राइस। और एक चपाती। और चिकन टिक्का और एक लस्सी। โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เมนูแรกคือปานีปูรีนะครับเนี่ยเห็นไหม คือเขาจะใส่ไส้มาให้แล้ว เรามีหน้าที่คือ เนี่ยอันนี้จะเป็นน้ำมันคือ น้ำมะขามบวกพริกอ่ะมันจะได้รสชาติเผ็ดๆนะ แล้วนี่ก็คือใบ น้ำของปานิปุรีนะเนี่ยเห็นไหม เออ
มันคือใบสะระแหน่
ใบสะระแหน่เออใช่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้วิธีการง่ายๆนะก็คือ ใส่นี้เข้าไป คือ ใครอยากกินเผ็ดขนาดไหนอ่ะก็คือ ใส่ตามจำนวน อันนี้เราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ
ใส่น้ำใบสะระแหน่ไปก็คืออันนี้มันจะให้ความสดชื่น
เออ
ใช่
เนี่ยเราก็ได้ละเราก็ต้องกินในคำเดียวนะ
รสชาติเป็นยังไงอธิบายได้ไหม
คือมันจะมีไส้มันใช่ป่ะ แล้วมันก็จะแบบได้ความเผ็ด บวกกับใบสะระแหน่มันได้ความเย็น แล้วร้านอาหารอินเดียทั่วไปอ่ะ ก็จะมีอันนี้นะ อันนี้คือคล้ายๆข้าว
ข้าวเกรียบปลา มันจะเหมือนข้าวเกรียบปลาบ้านเรา
แต่อันนี้มันเป็นเจนะ ที่เอาไว้กินกับเนี่ยเครื่องเคียงก็จะมีหอม มะขามใบสะระแหน่ แล้ว ทุกคนรู้แหละไหมคือ ปานิปุรีอ่ะ ของโปรดไอ แล้ว ในที่พัทยานะ สำหรับคนไทยที่อยากจะลองปานิปุรีคุณต้องมาลองร้านนี้ ราคาเขาคือจับต้องได้เลยถูกมากแค่99 บาท เนี่ยเห็นไหม ใครชอบแบบเผ็ดๆหน่อย ก็เหมือนเดิม ใส่เข้าไป คือใครอยากใส่ให้เต็มก็ได้นะใครใส่ครึ่งก็ได้น้ำอ่ะมันก็จะ จูซี่จูซี่หน่อย มาลองมากินกัน Cheers
เวลากินไปมันจะให้ความรู้สึกแบบ fresh หอมใบสะระแหน่ ใช่ไหม อืม
โอเค อันนี้คือ appetizer ก็คือแบบ ออเดิร์ฟ เดี๋ยวที่เราสั่งไปมันมี3แกง เดี๋ยวอันนั้นมา แล้วก็อย่าลืมนะ เดี๋ยวไอจะสอนวิธีการกินกับแกงด้วย ไอสั่ง มีโรตี มีน้ำ แล้วก็มีข้าว เดี๋ยวเรามาดูกัน ให้กินยังไง เดี๋ยวเจอกัน หลังจากที่เรากินปานิปุรีไปแล้วใช่ไหม ตอนเนี้ยคือไอเริ่มเผ็ดละ นี่ เราก็จะมี อันนี้คือลัสซี่นะ ลัสซี่คือ มันคือโยเกิร์ตปั่น มันจะมี2รสชาตินะ ก็คือว่ามันจะมีรสชาติ หวานกับรสชาติเค็ม แต่ไอชอบหวาน มันจะเป็นแบบเอาโยเกิร์ตไปปั่นกับน้ำแล้วก็นม มันจะได้ความนัวๆเนี่ย ลองชิม เห็นไหม คือมันเอาไว้ คือมันเป็น ภาคที่ไออยู่อ่ะ มันเป็นอาหาร มันเป็นน้ำของภาคนั้น เขาจะฮิตกันมาก กินกันเยอะ โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไอกินนี้แล้วก็รอเมนู แล้วเราไปลุยกัน main course หลังจากที่เราได้กินทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือ อันนี้จะเป็นไก่ย่างอินเดียนะ เขาเรียกว่า chicken tikka นี่ แล้วพิเศษของร้านนี้นะทุกคน คือเขาจะทำมาแบบร้อนๆให้เลยเนี่ย ทุกคนเห็นควันไหมเนี่ย คือกระทะยังร้อนอยู่นะ ร้านอื่นอ่ะ ใครบอกได้เลย ถ้าเป็นร้านที่ไม่ดี ไม่มีแบบนี้แน่ อันเนี้ยคือ ของดี แล้วไก่คือไก่ล้วนๆเลยนะ แล้วเนี่ยเขาก็มีเครื่องเคียงเป็นแบบ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะยู
ผักกะหล่ำ
ผักกะหล่ำด้วย เดี๋ยวไอจะชิมให้ดู คือเขาเสิร์ฟเขาให้แบบร้อนๆเอาตรงว่า แล้วอันเนี้ยคือคนไทยกินได้ มันจะคล้ายๆไก่ย่างบ้านเรา เลย แล้วร้านเนี่ยไม่ต้องห่วงว่า มาซาล่าหรือเครื่องเทศมันจะแรงไปคนไทยกินได้ไหม ไอบอกคำเดียวว่าร้านเนี่ยถูกปากคนไทยมาก ต้องลองมากิน ไม่เชื่อลองมากิน เราก็จะกินกับน้ำจิ้ม ใบสะระแหน่นะ คือแล้วแต่คนนะ คือบางคนเขาก็กิน เปล่าๆได้เลย บางคนก็ ให้ความแบบ เผ็ดๆนัวๆนิดๆเห็นไหม มา ร้อนๆเลย อร่อย ทุกคนใครที่อยากลองกินอาหารอินเดียนะ ต้องสั่ง chicken tikka อย่าลืมนะ มันเป็นไก่ย่าง ไม่แตกต่างจากบ้านเราเยอะ คือไก่ย่างบ้านเราอ่ะ กับบ้านเขาไม่แตกต่างกัน ไม่มาก กินได้ แล้วเมนูวันนี้ที่ไอสั่งมาหมดคือแบบเป็นเมนูแบบคนที่อยากจะลองเริ่มกินอาหารอินเดีย สำหรับพวกคุณเลย หรือใครอยากจะกำลังมีแผนไปอินเดีย อยากจะลองชิมอาหารอินเดีย แนะนำร้าน Masala Twist ที่จอมเทียน ลองมากินดูก่อน แล้วคุณจะ in love นะ โอเค ตอนนี้หลังจากที่เราสั่งไป ตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะครับทุกคน เนี่ยที่ทุกคนจะเห็นเนี่ย อันนี้นะ อันนี้เรียกว่าแกง butter chicken นะทุกคน butter chicken เนี่ยก็คือแกงไก่เนย จะเป็นตัวนี้ คนไทยจะชอบคือชอบตัวนี้ อันนี้ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นใช้ปนีนะ จะเป็นก้อนนมเนี่ย อันนี้เห็นไหม คือเขาให้ก้อนนมเยอะมาก คือแบบอร่อยเลยฉ่ำๆเนี่ยดูดิ เห็นไหมทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแกงจะคล้ายๆกันนะ แต่อันนี้สำหรับคนกินเจ อันนี้ก็คนไม่กินเจ ส่วนอันนี้นะทุกคนคือ chicken tikka masala นะ คืออันเนี้ยจะเข้มข้นในมาซาล่า แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือร้านเนี้ยไอบอกเลย ทุกอย่างคนไทยกินได้ อร่อยเลยแหละ เพราะว่าเพื่อนไออะที่เป็นคนไทยเขามากินร้านเนี่ยเต็ม และวิธีกินนะของแต่ละอย่าง อันนี้นี่ที่ทุกคนเห็น อันนี้จะเป็นแป้งนานนะ ที่ไอสั่งเนี่ยคือ garlic naan เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นกระเทียม คือมันจะได้ความหอมของกระเทียมเยอะสำหรับคนที่ชอบกินกระเทียม แล้วถ้าคนที่อยากกินแบบกับโรตีธรรมดาเขาก็มีเห็นไหมโรตีธรรมดา และอันนี้ก็คือข้าว ข้าวนี้คือ basmati rice คือข้าวอินเดีย ข้าวที่แบบเป็นยาวๆอ่ะ เออ ก็คือแบบเนี่ยเห็นไหม มันจะมีความยาว มันจะไม่ใช่เหมือนบ้านเรา เห็นไหมเขาให้แบบเต็มเต็มแบบ คือทุกอย่างนี้เต็มที่ แล้วบอกได้เลยราคาคือแบบจับต้องได้ กินอิ่มเลย คือเนี่ยไอสั่งมาเนี่ยแบบให้พูดจริงๆนะ คือหลายคนอ่ะ4-5 คนนั่งกินยังได้เลย เออ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน เดี๋ยวไอจะชิม แกงแรกเลย แกง butter chicken นะ นี่ อันนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ย ไก่นะ ชิ้นไก่แบบเต็ม แกง วิธีการกินนะ ใครถนัดอะไรแบบช้อนก็ได้มือก็ได้แล้วแต่ อ่ะ วิธีกินนะ คือทำแบบเนี้ยเราเป็นตัวยูเราก็จกเข้าไป เหมือนข้าวเหนียวอะจกส้มตำเอออย่างนั้นเลย มันจะได้ความแบบ เนยๆ ความหอมละมุน ของแกงไก่ แล้วมันก็จะมีเครื่องเทศแต่แบบเครื่องเทศปลายๆเลยอ่ะมันอร่อยอ่ะมันไอถึงบอกไงว่า ไออยากให้ทุกคนมาลองกินร้านนี้ แล้วคุณจะชอบอาหารอินเดียเลยเชื่อไอ ถ้าไปร้านอื่นอันนั้นอ่ะไม่รู้นะเพราะว่าบางร้านคือแบบแกงไก่อ่ะเขาใส่แบบผงมาซาล่าเต็มร้านเนี้ย คนไทยชอบ ฝรั่งชอบทุกคนชอบ ขนาดคนอินเดียยังชอบเลย เดี๋ยวเรามา ตัดไก่ใส่เข้าไป อร่อย นี่แกงที่สอง ในที่ทุกคนเห็นนะเนี่ย อันนี้คือก้อนนมนะ คืออันนี้จะเป็นของโปรดของ แม่ไอ แกงนี้ แกงเหล่านี้กินกับอะไรก็ได้นะจะข้าวจะโรตีจะนานกินได้หมดเลย จริงๆข้าวธรรมดาก็กินได้ นี่ ก้อนนม มันเป็นก้อนนมที่แบบนุ่มมากนุ่มละมุน อยากนั่งกินทั้งวันเลย อร่อย มาแกงสุดท้ายของวันนี้ สีจะแตกต่างกันนะเพราะอันเนี้ยมาซาล่าจะเข้มข้นหน่อย เข้มข้นขึ้นมา แต่สำหรับคนไทยไอแนะนำนะ สามแกงเนี้ยสำหรับเริ่มต้น ห้ามใจไม่อยู่ครับ อันเนี้ยมันจะได้แบบความหอมของมาซาล่า แล้วเขาไอ้ยำเนี่ยกินได้อร่อยด้วย โอเค ห้ามใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตลุยกันก่อนนะ โอเค เดี๋ยวกินเสร็จแล้วมาเจอกัน โอเคทุกคนหลังจากที่เราได้กินที่ Masala Twist เรียบร้อยแล้วนะ นี่ ข้างหลังไอโอ้ยวันนี้อิ่มมากแล้วก็อร่อย และเป็นร้านที่แนะนำทุกคนสำหรับคนที่กำลังจะลองกินอาหารอินเดียนะ ร้านชื่อ Masala Twist อยู่ตรงจอมเทียนสาย2โอเค ยังไงมั่วๆ Channel ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปต่อไปน่าทึ่งลองดู รอติดตามใครที่ดูคลิปนี้จนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วย โอเค เจอกันวันพุธทุกวันพุธเที่ยงตรง บ๊ายบาย